ศาลสั่งจำคุกอดีตผู้จัดการจั๊กจั่น อคัมย์สิริ 9 เดือน ไม่รอลงอาญา ยืดเยื้อมานานข้ามปีในที่สุดคดีโลก2ใบ สุดอื้อฉาว ที่สร้างความเสียหายแก่นางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และสามี เค วัฒนา ได้บทสรุปแล้ววันนี้ 15 ธันวาคม 2565 โดยอดีตผู้จัดการที่กุเรื่องถูกศาลสั่งจำคุก 9 เดือน ไม่รอลงอาญา ซึ่งทนายนิด้าได้แจ้งข่าวผ่านโซเชียลว่า คดีโลก2ใบที่คุณเควัฒนา และคุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ เคยถูกอดีตผู้จัดการใส่ความเท็จ กุเรื่องให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง วันนี้ศาลได้โปรดอ่านคำพิพากษา โดยมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย 18 เดือน สารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก 9 เดือน แม้จะให้การรับสารภาพและการวางเงินค่าเสียหายให้บางส่วน แต่ศาลเห็นว่าพฤติการมีความร้ายแรง เนื่องจากการนำข้อความเท็จไปบอกกล่าวกับบุคคลผู้ที่มีชื่อเสียงอาทิ คุณหนุ่มกรรชัย คุณบุ๋มปนัดดา คุณหนิงปณิตา เห็นได้ว่าจำเลยมีเจตนาให้ข่าวแพร่หลายไปยังสาธารณะเป็นวงกว้าง อีกทั้งไม่ปรากฏว่ามีการแก้ไขชื่อเสียงคุณเคให้กลับคืนดีดังเดิมได้ ทั้งที่อยู่ในวิสัยที่สามารถจะกระทำได้ จึงไม่สมควรรอลงอาญา กราบขอบพระคุณศาลที่ท่านเมตตา ขอบคุณพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการด้วยเป็นอย่างสูงนะคะ ขณะที่จั๊กจั่น อคัมย์สิริ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ศาลตัดสินพิจารณาคดีวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณพี่นิด้าและทีมทนายความทุกคนนะคะ มาลุยกันต่อกับคดีที่เหลือค่ะ